ครับนะครับคลิปนี้นะครับผมก็สิพามาชมนะครับการติดโครงว่าวนะครับติด ผ้ายาง นะครับผมใส่วันนี้ผมใส่ผ้ายางติดนะครับ นะ ตัวนี้ก็เป็นโครงว่าวดุยๆนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ ครับผมตัวนี้ผมก็ติดมาได้แล้วนะครับประมาณ 40% นะครับ ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดคลิปนะครับผมก็เฮ็ดคลิปลงจักหน่อยครับ นี่นะครับ อันนี้ผมสิเป็นลาย ฝรั่งเศสนะครับธงชาติฝรั่งเศสนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมติดได้อยู่มัน 30% นะครับ ครับผมก็ขออนุญาตตัดคลิปนะครับมาตอนที่ติดแล้วเลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า มัน มีธุระหลายอย่างครับขาด เกินๆครับขาดตอนไปหลายครับ ก็เลยบ่มีโอกาสที่จะ ได้อัดเฮ็ดคลิปนะครับผมนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นดุยๆนะครับ อันนี้เป็นโครงไม้ไผ่นะครับผม เก็บสีให้ยังงามครับ เหมือนงานกั้นลานเลยนะครับเบามากครับตัวนี้ติด <coughs> ติดผ้ายางนะครับเด้อ อันนี้ติดผ้ายางนะครับแบบตึงนะครับผม นี่ครับติดแบบตึงเลยครับผ้ายางตึงๆกันไปเลยครับ นี่งานก็จะประมาณนี้ครับดุยๆ ตัวนี้ก็เป็น150นะครับ ดุยๆ150เซนติเมตรนะครับ เบาแห้งนะครับวาล์วตัวนี้ โอ้ยเบาแห้ง เบามากนะครับวาล์ว เบาแห้งนะครับ รู้สึกว่าน้ำหนักมันเบานะครับวาล์ว นี่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับผม ลายอิตาลีนะครับผมก็ติดสลับทางกันนะครับ ให้มันทรงคือจังวาล์วซิ่งนะครับผม นี่ครับ ด้านหน้าก็ติดสลับทางกันนะครับ ข้างหลังก็หำตรงนะครับ ในวาล์วเวียดนามนะครับก็ยังบ่ทันมีเจ้าของนะครับ2 เมตรนะครับเทสผ่านเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ดุยๆนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหม่ของผมนะครับดุยๆ ว่าวดุยๆนะครับยังไม่มีเจ้าของเหมือนกันนะครับผม ยังบ่ทันมีเจ้าของเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ราคา ก็บ่แพงอย่างที่คิดครับ นะ ทักมาสอบถามได้นะครับผม ก็รอเทสครับ รอเทส มัดแน่นหนาแน่นอนครับ รอเทสครับ นี่ครับดุยๆครับ สายซิ่งครับทางจันทบุรีครับ ให้ดูรูปทรงกันครับผม นี่ครับ งานอกก็จะประมาณนี้ครับ สวยงามครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ สนใจจังไดก็ ทักสอบถามได้ครับ คอมเมนต์นะครับ ด้านล่างได้เลยนะครับผม ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ